เรียนรู้ทมในขนาดเดนมิตบาทนะครับคุณโยมท่านเห็นพระเปียกปอนด้วยฝนคุณโยมท่านก็เลยพูดว่าโอ้พระท่านเปียกหมดเลยนะครับฝนตกเนี่ยไม่ดีเลยแย่จริงๆทําให้ท่านเปียกหมดพระก็หันไปแล้วก็สบตาท่านนะครับแล้วก็พูดกับท่านว่าไม่ใช่ไม่ดีหรอกภาวะเนี่ยเป็นเรื่องดีพอพระได้เรียนรู้ธรรมชาติได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็เข้าใจธรรมชาติมากขึ้นคุณโยมท่านได้ฟังเช่นนั้นท่านก็ตาลุกโผล่แล้วท่านก็หันมามองพระบอกโอ้ ท่านคิดได้เช่นนี้ก็สาธุด้วยนะครับเพราะว่าการเรียนรู้ธรรมชาติอยู่ธรรมชาติและเข้าใจธรรมชาติเนี่ยเป็นหัวใจสําคัญของการเข้าใจชีวิตเลยนะเพราะว่าทุกๆสิ่งรอบตัวเนี่ยเราไม่สามารถไปควบคุมให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจแต่เราสามารถควบคุมใจตัวเองให้เข้าใจทุกๆอย่างได้เท่านั้นเองและที่สําคัญถ้าเราสามารถตักเตรียมหัวใจของเราให้พร้อมไปเจอ,อสิ่งต่าง ในการเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีเปลี่ยนเรื่องที่เป็นทุกข์ให้กลายเป็นสุขนั่นแหละคือคุณภาพจิตให่ชีวิตที่ดีแล้วและนั่นแหละคือคุณภาพของชีวิตที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและความปกติได้ต่อไปเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นขออนุญ,ญาตนมุธนาวิับทุท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับ